ระดับนี้โถ่เอ้ยโห
ไม่โดนรอด
เราได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวโห
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม BOOM BOT นั่นเองครับผมอ่าโอเคครับในกติกาของเรานะครับจะมีแก้วอยู่หกใบนะครับแล้วบอมอยู่สามลูกหรือระเบิดนั่นเองครับผมเราจะซ่อนระเบิดนะครับไว้ในแก้วสามลูกใครที่บังคับนะครับหรือ control เจ้าตัว Jimu นะครับ Trackbot ตัวนี้ไปเปิดแล้วเจอ bomb นะครับต้องไปวิ่งรอบต้นไม้สิบรอบครับผมอ่าโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปเริ่มกันเลยครับผมไปเลย ไว้ผมมาตั้งนานนึกว่าผมจะยาวที่ไหนได้ผมโสด
ถึงเราจะไม่ใช่นาฬิกา แต่เราก็มีเวลาให้นะ
กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ส่วนใบมะกรูดคือเครื่องต้มยำครับ
ผมจะไม่ยุ่ง ผมจะไม่ยุ่ง ถ้าคุณมี
โอเคครับเราจะให้ตากล้องนะครับทำการใส่บอมเข้าไปในแก้วนะครับ อ่าโอเคตากล้อง
ทุกคนกลับหลังหัน เดี๋ยวเราจะทำการเอากล่องพวกนี้ใส่ลงมาในแก้วพวกนี้นะครับ แล้วเราก็จะสลับกันไป ทุกคนกลับหลังหัน
ผมสะบัดนะ
มาคนแรกพร้อมยัง
เอาแล้ว
มาคนแรกเริ่มได้
ไป
เราจะทำการเดี๋ยว เราจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
เออ
ไม่ไม่เอาแพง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 
ไปข้างหน้าสิ
ทำไม กูไปข้างหน้าแล้วเออเออทุกคนเราจะทำการบังคับหุ่นยนต์นะคะไปคีบหวังว่าเราจะไม่โชคร้ายขนาดนั้น ขอ
ไปไหน
แก้วอยู่นี่ ไปไหนแล้วนั่นน่ะเอ้า
ขอได้ไหม อยากอยากไปฝั่งนู้นนะแต่มันไม่มีพื้นที่ให้กูไปให้ไปอ่ะ
เอาละ
ก็ชนไปเลย
เอาหมาหมดนั่นเลยเอาบอมไปสามลูกวิ่งวิ่งสามสิบรอบอ่ะ
พอดีว่าชอบสีชมพู
อันนี้
เชื่อใจตัวเองที่สุด
กดจะหนีบได้ถ้าใจหาย
เอาละเด้อ เริ่มเลย
โดนแน่แน่
เรียบร้อยไปหนึ่งคน
โอ้โห
คนสองใครคนสองใครเมื่อกี้คนสองใครอ่าคนสองไหวอ่ะ
เอาแล้ว
เทมา
เฮ้ยระเบิดออกไปแล้วลูกหนึ่งเว้ย
เป็นไงล่ะชอบสีชมพู
ใจร้ายว่ะ
รอบนี้เราต้องรอดรอบนี้เราไม่โดน
เอาแบ็คไหมแบ็คพิงไง
No
อันนี้อันนี้อันนี้สีนี้เชื่อดิ
ฉันว่าฉันต้องเอานี้ดีไหมนะ
อันนี้สีฟ้า
ฉันสีเขียวเหนียวซับดิ
เหนียวซับอื้อหือวาซัน
เออสีเขียวเหนียวซับแล้ว
สีฟ้า Digital คิด
No
อย่างนี้ต้องโดน โดนแล้ว
ยัง
ต้องโดน
อ้าวโห
มาโดนสองคนแล้วนะครับ
หนึ่งในสี่
ผู้ชายไม่โดน
หนึ่งในสี่ บอกแล้วว่าสีฟ้าโถ
สีฟ้า Digital คิดใช่
ใช่สีฟ้า Digital คิด
หลักการนี้
อ้าวขอโทษขอโทษขอโทษ
ใจเย็น
ต้องต้องใส่กลับมาก่อนเออ ไม่ไม่ไม่อ้าปากก่อนอ้าปากก่อนอ้าปากก่อนอ้าปากอ่า
พี่คนเดียวอะ
ปากสิอ้าปาก
ที่ไม่โดน
อ่าอ้าปากไม่ไม่ก็ได้
เด็กโลกหนึ่ง
อ่าอ่าเอาสีอะไรเลือกดีๆ
นี่โห
เออ
ระดับนี้โถเอ้ยโห
ไม่โดนรอด เลขที่กูที่เออไม่ใช่เลขที่ที่เรียน อ่าเอาอะไรดีนะ
ยาวไปไกลไปไกลไป
เอาอะไรดี
เลขที่มันเกี่ยวอะไรกับแก้วสีแก้ววะ
อ่า
สาม
เออสาม
สี่มาจากไหน
เอาอะไรดีนะ
เอาล่ะ
สีแก้วสีสี
อ๋อ
เอาตัวท้ายเลขทะเบียนรถแล้วกันเลขยี่สิบสองอ่านับไปดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสีดำว่ะ
โอ้โหหลักการ บ้านเล็กสีเทานะ
เอ้ย สีเทาอ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ้ยไม่เอา เราชอบสีขาวสีขาวต้องใส่สะอาด
โอ้โห
คิดดีๆ
หลักการ หลักการขนาดนี้
สีดำอ่ะ เลขทะเบียนรถคิดดีๆ
ไม่เอาเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
ตากล้องตา
สีเหลืองสีเหลือง
ตากล้องก็ไม่เท่าไหร่เลยนะ
กูว่าสีเหลืองใช่เหรอ
ไม่รู้
อ่าเลขทะเบียนรถอ่าเลขท้ายทะเบียนรถ
สุดท้ายก็กั้นใจ
สอง เอากดผิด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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
กดผิดกดผิดกดผิด
ไม่มีฟาวนะไม่มีฟาวนะ
หนึ่งสอง หนึ่ง
โอ้โห รอดเว้ย เอา เอา โอ้ เฮ้ย เฮ้ยแก้วเมื่อกี้อยู่ไหนวะมีเปล่า
โอเคครับ โอเคครับเราก็ได้คนไปวิ่งรอบต้นไม้สิ อะไร
คนละครึ่ง
อะไรคนละครึ่งไหน
ไปซื้อน้ำไปดูคนวิ่งไง
เฮ้ยเฮ้ยอยากรู้ว่ามันมีอะไรอีกอ่ะอันนี้ไม่มี
นี่ไง
อ๋อเกือบแล้วโอ้โห
อืมตากล้องเราก็ใช่ย่อยนะ
นี่ครับเลขทะเบียนรถผมก็มันแน่อยู่แล้วครับเลขทะเบียนรถอ่าตัวท้ายเนี่ยครับถ้าซื้อสองตัวอะไรนะ
สองสอง
อ่าถ้าซื้อสองตัวท้ายนะครับน่าจะถูกรางวัลนะครับเพราะผมได้เงินไป
การพนันไม่ดี
โอเคครับ เราไปลงโทษคนที่หยิบบอมได้ดีกว่าครับไปกันเลย
ไป ขอน้ำขวดหนึ่งด้วยตากล้องไปนั่งดูคนวิ่งหน่อย
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับบทลงโทษของคนที่หยิบโดนบอมนะครับผมอ่า หวายกับมิ้นพร้อมยัง ไม่พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วฝนจะตกอ่า ใครจะใครจะวิ่งก่อนนะไปต่อแถวไอ้มิ้น เอาวิ่งพร้อมกันได้
ไม่วิ่งยังไงบ้างกติกา
วิ่งเป็นอ่าวิ่งวิ่งรอบต้นไม้เป็นวงกลมสองต้นสองกระถาง
ร้องไห้
สิบรอบ พร้อมยังไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่าเตะหลบหลบ โอเคสามสองหนึ่ง เอาโอเคสิบรอบครบแล้วมาโอเคครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้กับการแข่งขัน BOOM BOT นะครับผมอ่าน้องๆถ้าสนใจเจ้าตัวหุ่นยนต์ Jimu Trackbot นะครับสามารถคลิกลิงก์ได้คลิปวิดีโอนี้ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee Lazada ไลน์ นะครับผม Facebook ถ้าน้องๆนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย